อ๋อ คนยังเยอะแล้วก็ยังแน่นอยู่เลยนะครับ ความรู้สึกที่เมื่อได้เข้าไปข้างในเดินขึ้นไปข้างในนะครับ มีความรู้สึกว่า สวัสดีครับทุกคนสวัสดีปีใหม่ครับเอาวันนี้ผมเริ่มต้นวันด้วยการมาไหว้พระบริเวณวัดพระแก้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศ ว่าวันนี้มีคนมากันเยอะไหมครับ
หนุ่มๆเดินนู้นนะเดินเดินตรงนี้เดินตรงไปเลย ร่างกายแข็งแรงอ่าคนที่เดินร่างกายไม่แข็งแรงมานั่งนี่เลย คุณยายมาเลยนะคุณยาย
ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง เอ่อคนน่าจะเบาลงแล้วครับ
Lass nicht in die erste
แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าใครมาก็แนะนำให้ใส่เป็นกางเกงขายาว แล้วก็ไม่แนะนำให้ใส่กางเกงขาสั้นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าไม่ได้นะครับ วันนี้วันที่หนึ่ง บริเวณวัดพระแก้วน่าจะให้เข้าฟรีนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวก็อาจจะไม่ต้อง Sorry ครับทุกคนอ๋อ คือตอนที่เข้าไปข้างในตอนที่ผ่านเครื่องตรวจเขาอาจจะยังไม่ได้ให้ให้ถ่ายนะครับ
เพราะว่าปืนจะดังไง
อืม
ค่ะจ้าขอบคุณมากค่ะ เดินได้ทุกช่องเลยค่ะวันนี้ค่ะ ไม่ต้องแยกมาค่ะ โอเค ค่ะระวังกระเป๋ากันด้วยนะกระเป๋าสตางค์เอาไว้ด้าน
วันนี้วันที่หนึ่งนะครับ ทุกคนสามารถเข้ามาได้โดยที่ไม่ต้องซื้อ ตั๋วหรือว่าซื้อบัตร เข้ามานะครับ
เขาไม่ให้เข้าแล้ว ไม่จบอีกแล้วฝั่งนู้นเลย ตกกั้นฝั่งนี้หมดแล้ว
สองแถวคู่เลยค่ะสองแถวคู่นะคะ ไปประเทศอื่นไม่มีดีอย่างนี้นะไปดูนะเรากินดีอยู่ดี
ค่อยๆนะถ้าไม่ไหวมาทางนี้มา ไปทางนี้ด้วยมามา เอาเดินค่ะ เดินเลยค่ะเลี้ยวขวาเลยค่ะเลี้ยวขวาค่ะ
เดินเข้าในไปก่อนนะครับเดินเข้าในไปก่อนครับ เดินเข้าในเลยครับเดินตามเข้าในเลยนะครับ เดินตามเลยครับ เดินตามข้างในเลยครับเดินตามข้างในไปตรงได้เลี้ยวได้ครับเดินเข้าไปก่อนครับ เดินเข้าไปครับตรงหัวมุมยังไม่หยุดนะครับเดินเข้าไปด้านในก่อนครับหัวมุมมาเดินเข้าไปด้านในก่อน มุมซ้ายมือมุมซ้ายมือ ตามครับ หลังเยอะครับข้างหลังเยอะเดินไปด้านในก่อนครับ เดินตามเข้าไปครับเดินตามเข้าไปด้านในก่อนครับ
ทุกคนครับดูบรรยากาศวันนี้ ผู้คนเข้ามาในบริเวณวัดพระแก้ว กันเยอะมากๆเลยครับ
ก็ยืนตรงๆหลังมอ
แต่ว่าก่อนอื่นผมต้อง เดินไปเอาดอกไม้ธูปเทียนไหว้ ข้างนอกก่อนนะครับก่อนที่จะไปไหว้พระแก้วมรกตข้างใน
นี่นี่นี่ ทางเก่าเรานี่แหละ มานี่มา มานี่มาทางนี้ค่ะ
เนี่ยครับเพื่อนๆถ้าเกิดใครเข้ามาข้างในแล้วก็ เดินมาเอาดอกไม้ธูปเทียน บริเวณนี้นะครับ ได้มาแล้วครับ ดอกไม้ธูปเทียน เรียบร้อยแล้วครับทุกคนผมไหว้เสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปข้างในไหว้พระแก้วมรกตนะครับ คนยังเยอะแล้วก็ยังแน่นอยู่เลยนะครับ
เดินค่ะเดินเลี้ยวขวาเลยนะคะข้างหลัง เลี้ยวขวาเลยค่ะเลี้ยวขวาเลยนะคะ เลี้ยวขวาเลยค่ะเลี้ยวขวาเลยค่ะ
อ่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปดู เข้าไปไหว้พระแก้วมรกตข้างในนะครับ
是不是？
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ไม่ต้อง ไปข้างบนเดี๋ยวข้างบน
อืมก็น่าคุยกัน
ต้องกลัวหรอ
Qua.
ไป 在在大皇宫里面人贼多人，今天但是今天
Rotonda sul mare. Fai tu le foto che
不好说，好多人。你们吃饭吗？没事。来说吗？好吧，好吧。
这边跟这个的话，今天的话，这个本地的那个打工，他们放假，放假，放假，所以到几他这天，也没那么
在这边我过来。
院长长这个厉害，这个没没带老婆，带没带老婆。
ทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะต้องเข้าไปข้างในแล้ว เอ่อ เหมือนมีป้ายบอกว่าห้ามถ่ายภาพแล้วก็ถ่ายวิดีโอนะครับ เดี๋ยว
ไม่ถอดรองเท้าบริเวณทางเข้านะครับ เข้าไปถอดรองเท้าด้านในนะครับ ไม่ถอดรองเท้าบริเวณทางเข้านะครับ เข้าไปถอดรองเท้าด้านในนะครับ ไม่ถอดรองเท้าบริเวณทางเข้านะครับ เข้าไปถอด
ก็เสร็จ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ เมื่อกี้ผม เอ่อ เข้าไปไหว้พระแก้วมรกตข้างในมากว่าจะเดินเข้าไปได้ก็ เอ่อ ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ เพราะว่าคน เยอะแล้วก็แน่น ก็เรา ค่อยๆเดินเข้าไปได้ทีละนิดทีละนิดนะครับ แต่ว่าข้างในเมื่อกี้เขาไม่ได้ให้เราถ่ายนะครับ ความรู้สึกที่ เมื่อได้เข้าไปข้างในเดินขึ้นไปข้างในนะครับ มีความรู้สึกว่าเย็นสบายนะครับ ถึงแม้คนจะเยอะคนจะแน่น ผมก็มีความรู้สึกว่า อืม มันมีความรับรู้ถึงพลังงาน ว่าเป็นพลังงานที่ดีนะครับ เพราะว่าทุกครั้งทุกๆปี ของวันขึ้นปีใหม่ ผมจะมา ที่วัดพระแก้วนะครับเพื่อนๆ ผมจะมาประจำเลย ผมจะมาทุกปีเลยครับ ปีนี้ก็เป็นอีกปีที่ผม มาไหว้ขอพรในวันขึ้นปีใหม่ นะครับ ก็นะเพื่อนๆไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวเอง เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นปีใหม่กับสิ่งดีๆ กับเรื่องราวดีๆ ในวันแรกของปีนะครับ ก็ สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆอีกรอบ ครับ แล้วก็ขอให้ ปีนี้เป็นปีที่ดีกับทุกคนนะครับ เดี๋ยว ผมจะไป เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปตรงบริเวณพระราชวัง ไปดูบรรยากาศครับว่าตอนนี้มีคนเยอะไหมแล้วก็เดี๋ยวเดินออกแล้วก็ ไปหาอะไรกินกันครับ ไปครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ยังมีคนเข้ามาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าคนก็อาจจะไม่เยอะแล้วเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงบ่ายแล้วครับ คนก็จะมี น้อยๆประปรายแล้วครับเพราะว่าอากาศมันเริ่ม ร้อนแล้วครับ ถ้าให้แนะนำก็ให้เพื่อนๆมาช่วง ตอนเย็นก็ได้ครับช่วงแบบบ่าย สี่โมงบ่ายห้าโมงแต่ว่ามันเสี่ยงที่จะวัดปิดผมไม่แน่ใจว่าวัด ปิดกี่โมงนะครับ น่าจะประมาณห้าโมง ไม่ห้าโมงก็น่าจะประมาณสี่โมงนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมาในช่วงเช้า เก้าโมงสิบโมงอย่างเงี้ย คนน่าจะเยอะครับก็อาจจะไม่สะดวกในการเดินเข้าไปไหว้ข้างในนะครับ อาจจะต้องเบียดกันนิดนึงนะครับในช่วงของเทศกาล วันที่หนึ่งวันที่สองผมว่าพรุ่งนี้ก็ยังก็ยังจะมีคนก็อาจคนก็น่าจะเยอะอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงกว่าๆแล้ว คนก็น้อยลง เพราะว่าอากาศมันร้อนแล้วไปครับเพื่อนๆฝั่งโน้นก็จะเป็นอีกฝั่ง อ๋อเขาไม่ให้เข้าไป เดี๋ยวผมจะต้องเดินหาทางออกไม่แน่ใจว่าวันนี้ที่ ที่วัดเขาเปิดให้เราออกทางไหนได้บ้าง เดี๋ยว นะครับเพื่อนๆจริงๆตรงนี้มันเป็นบริเวณด้านหลังนะครับถ้าด้านหน้า บริเวณด้านหน้าตอน ที่ผมมาคนจะเยอะนิดนึงแต่ถ้าใครไม่สะดวกที่จะไปไหว้ด้านหน้าก็ มาจุดธูปเทียนตรงด้านหลังก็ได้นะครับ คนก็ยังเยอะอยู่นะ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูตรงบริเวณ วังนะครับ แต่เหมือนกั้น เจ้าหน้าที่เขากั้นประตูไว้ไม่ให้เข้าไปครับ ตรงนี้มีอะไร เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูนะครับ
รามเกียรติ์และมีทหารลิง ทหารลิงอยู่ รายล้อมไปหมดเลยแล้วก็มี ทหารลิง
Sì, c'è Cioè Allora, noi sì, ma dobbiamo costeggiare, magari ritorniamo di là. Perché di là così via, e basta. No, amore, sì, però facciamo un giro.
จะไปเหรอ อ่ะอยู่นู่นนะ
สรุปนะครับทุกคน เอ่อ วันนี้วันที่หนึ่ง ผมไม่แน่ใจว่า เอ่อ เขาน่าจะปิด อ่า วังพระราชวังอะนะครับ ไม่ได้ให้เข้าไปเดินดูได้นะครับ เพราะว่า เมื่อ เมื่อกี้ผมเดินไปดูตรงประตูที่จะเดินเข้าไปแล้วเขาปิดครับ อ่า อาจจะให้เดิน อ่า วันนี้อาจจะให้เข้าไปไหว้ได้แค่วัดพระแก้วนะครับเพื่อนๆ ก็ไม่เป็นไรครับ อ่า เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินก่อนก็ได้ ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า บริเวณด้านข้างนะครับ เพื่อนๆ อ่า ตรงนั้นเป็นสนามหลวง ก็จะมีพระเขี้ยวแก้วที่อยู่บริเวณสนามหลวงนะครับ ที่จัดตั้งไว้